สวัสดีครับ วันนี้ก็มาดูตัว Aputure MC กันนะครับ Aputure MC เนี่ยเป็นไฟดวงเล็กจาก Aputure นะครับที่เป็นสี RGB นะครับก็คือสามารถเปลี่ยนสีได้ครบเลยนะครับแล้วก็มีเอฟเฟกต์ต่างๆมาเนี่ยครบเท่ากับตัวใหญ่เลยครับเช่นพวก 120D 300D 300X อะไรอย่างนี้นะฮะ ทีนี้คนก็รีวิวตัวนี้เยอะแล้ว วันนี้เดี๋ยวผมจะมายกตัวอย่างให้ดูนะครับว่าไฟดวงเล็กแบบนี้ที่มีฟังก์ชันเยอะๆแบบนี้เราเอามันมาทำอะไรได้บ้างนะครับก็เดี๋ยวไปดูกัน อย่างที่หนึ่งเลยนะครับก็คือเอามาเป็นไฟที่เอาไว้เติมตามจุดต่างๆในฉากของเรานะครับอย่างยุคนี้ก็จะนิยมให้มีสีต่างๆเข้ามาอยู่ในช็อตนะครับก็ตัว MC เนี้ยก็เป็นไฟที่ค่อนข้างเหมาะในการสร้างสีสันพวกนั้นนะครับอย่างยกตัวอย่างเช่นไฟสีม่วงที่อยู่ด้านหลังผมตอนนี้ก็เป็นไฟจากตัว Aputure MC นะครับก็คือเราเอาไปวางไว้ใกล้ๆกำแพงนะครับให้มันยิงออกมาโดนกำแพงบางๆนะครับก็ช่วยทำให้มันดูน่าสนใจขึ้นได้นิดหนึ่งนะครับอย่างที่2นะครับก็คือเอามันมาเติมเข้าที่หน้านะครับอย่างตอนนี้ผมเอาไอ้ตัว Aputure MC เนี้ยมาเปิดเป็นสีแดงไว้นะครับแล้วก็วางไว้ใกล้ๆประมาณ1ไม้บรรทัดนะครับมันก็จะมีแสงแดงๆขึ้นมาโดนแว่นบ้างโดนขอบหน้าบ้างนิดหน่อยครับอย่างที่3นะครับก็คือใช้แทน practical light นะครับ practical light เนี่ยคือไฟที่มีอยู่ในชีวิตจริงนะครับเช่นโคมไฟไฟจากแสงโทรศัพท์ไฟจากทีวีอะไรพวกนี้นะครับเขาจะเรียกว่า practical light ทีเนี้ย ตัวโคมไฟที่อยู่ด้านหลังผมเนี่ยเป็นโคมไฟจริงๆแต่ว่าเราไม่ได้ใช้หลอดไฟข้างในนะครับเราก็เอาตัว Aputure MC เนี้ยตั้งค่าแสงให้มันสีเหมือนกับตัวหลอดไฟที่เราอยากจะได้นะครับแล้วเราก็เอาไปวางไว้ข้างในครับสาเหตุที่เราไม่ใช้หลอดไฟจริงนะครับเพราะเราต้องการที่จะปรับค่าสีของแสงนะครับแล้วก็ความสว่างให้ได้อย่างที่เราต้องการนะครับแล้วก็เพื่อป้องกันปัญหาเรื่องของไฟกระพริบด้วยนะครับจริงๆ practical light เนี่ยถ้าเกิดว่าเราสังเกตมันเยอะเกินไปเนี่ยใน Netflix บางทีเราก็จะค่อนข้างตลกเหมือนกันนะครับเพราะว่าอย่างส่วนใหญ่ในซีรีส์ของ Netflix เนี่ยจะใช้ practical light เยอะมากนะครับเช่นในบ้านหลังหนึ่งเนี่ยมันจะมีโคมไฟอยู่ประมาณแบบ 6 อันนะฮะในห้องนั่งเล่นซึ่งในชีวิตจริงเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้แต่ว่าถ้าเราไม่สังเกตมันเนี่ยเราจะรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้ช็อตนั้นเนี่ยดูไม่น่าเบื่อนะครับแล้วก็ทำให้มันดูแบบว่า มีแสงวิบวับจากตรงนู้นตรงนี้เนี่ยแล้วมันจะดูอบอุ่นขึ้นนะครับก็แต่ถ้าเกิดว่าเราเริ่มไปสังเกตมันเนี่ยเราจะเริ่มรู้สึกว่าทำไมมีโคมไฟเยอะจังนอกจาก practical light ที่เป็นพวกไฟในโคมไฟแล้วนะครับบางทีเรายังต้องการไฟที่แบบมาแทนไฟของจอมือถือจอทีวีหรือว่าจากคอนโซลหน้ารถเลยนะครับตัวนี้ก็ตอบโจทย์ค่อนข้างดีนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับตอนนี้สมมุติถ้าผมเล่นมือถือนะครับเล่นมือถือจริงๆเนี่ยแล้วเราใช้แสงจากโทรศัพท์จริงๆด้วยความที่เซตเนี้ยมันค่อนข้างสว่างนะครับแสงมันก็จะไม่ค่อยโดนหน้าเวลาเราถ่ายเนี่ยมันก็จะดู ไม่ได้เอฟเฟกต์ของ แสงจากมือถือที่เวลาเราเลื่อนจอแล้วมันกระทบโดนหน้าเรานะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ตัว Aputure MC ช่วยเนี่ยมันก็จะทำให้เปิดหน้าขึ้นมาได้แล้วก็ทำให้ดูน่าเชื่อมากขึ้นว่าเล่นมือถืออยู่แล้วก็มีไฟโดนหน้าจริงๆนะครับ สุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของแอปพลิเคชันแล้วก็เอฟเฟกต์ของไฟนะครับคือข้อดีมากๆของตัว Aputure เนี่ยก็คือมันสามารถลิงก์กันได้หมดผ่านแอปพลิเคชันนะครับ โดยเราสามารถ add ไฟเพิ่มเข้าไปในตัว กรุ๊ปของเราได้นะครับ ก็คือสมมุติถ้าเรามี 4 ดวง เราจะแยกเป็น 1 ดวงกับ 3 ดวง 2 ดวง 2 ดวง หรือว่ารวมทั้งหมดให้มันอยู่ในกรุ๊ปเดียวกันก็ได้นะครับ เวลาเราทำงานหรือเราจะสั่งงานมันเนี่ย เราก็สามารถสั่งผ่านมือถือได้เลยนะฮะ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ตอนนี้ ผมมีอยู่ 2 ดวงนะครับ ก็คือดวงที่เป็นไฟหลักนะครับ แล้วก็ดวงสีแดงที่อยู่ข้างหลังผมนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าผมอยากจะเปลี่ยนสีข้างหลังเนี่ย ผมก็สามารถเลือกเข้าไปที่ตัว Aputure MC ได้เลยนะครับ แล้วก็เลื่อนเปลี่ยนสีมันได้เลยนะครับ ทีนี้นอกจากเราจะเปลี่ยนสีได้นะครับ เราสามารถเลือกเอฟเฟกต์ของมันได้นะครับ เช่นตอนนี้ผมอยากให้ไอ้ดวงข้างหลังเนี้ย มันเป็นแบบทีวีนะครับ เหมือนกับว่ามีทีวีวางอยู่ตรงนั้นนะครับ แล้วก็แสงที่อยู่ข้างหลังเนี่ยเป็นแสงจากทีวีเนาะสังเกตว่าแสงมันก็จะแบบกระพริบเบาๆนะครับ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา เพราะว่าเวลาเราดูทีวีเนี่ยมันก็จะมีการเปลี่ยนซีน ซึ่งตัวเนี้ยมันก็จะเหมือนกับว่าเลียนแบบ การดูทีวีนะครับ ให้มันสะท้อนเข้ามาแล้วให้ความรู้สึกเหมือนกับว่าเป็นทีวี เราสามารถเลือก ตัวเคลวินของสีได้นะครับ แล้วถ้าผมจะปรับไฟดวงหลักนะครับ ผมก็แค่ออกมาหน้าที่เป็นซีนนะครับ แล้วก็เลือก ตัวไฟหลักที่ใช้อยู่นะครับ แล้วก็สามารถที่จะเปลี่ยน อุณหภูมิสีของมันนะครับ หรือว่าสามารถ dim มัน หรือว่าใช้เอฟเฟกต์ของมันได้ หรือว่าถ้าอยากจะปิดเปิดมันพร้อมๆกันก็ได้นะครับ สามารถกดทีเดียวได้นะครับ แล้วก็กดให้มันกลับมาพร้อมกันก็ได้ หรือว่าจะแยกเป็นดวงก็ได้นะครับ สรุปแล้วนะครับตัว Aputure MC เนี้ยก็เหมาะกับการใช้งานที่ผมได้ยกตัวอย่างให้มาทั้งหมดนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าจะใช้งานกลางแดดนะครับ มันก็อาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่นัก เพราะว่ากำลังไฟมันเนี่ยคือจัดว่าแรงแล้วล่ะแต่อาจจะแรงไม่พอที่จะสู้แดดโดยเฉพาะแดดในเมืองไทยนะครับ แต่ถ้าเกิดเราต้องการใช้มันเพื่อเติมนิดๆหน่อยๆตามจุดต่างๆ ที่มันมืดไปหรือเราอยากจะให้มันเพิ่มสีสัน หรือว่าเพิ่มเอฟเฟกต์ให้กับช็อตของเรานะครับ ตัวนี้ก็จะเหมาะมากสำหรับวันนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับ แล้วเดี๋ยวโอกาสหน้าพบกันนะครับบาย